อีซูซุมิวเอ็กซ์ แอคทีฟ สีขาวมุกราคา 1,166,000 บาทสำหรับตัวนี้เลยนะครับเราจะมาดูกันว่าตัวนี้แต่งเต็มๆแบบจุกๆเลยธรรมดาธรรมดา soft ๆคือแต่งแบบระดับรุ่นกลางนะไม่ได้แต่งแบบ top เวอร์อะไรมากมายใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง 79,900 บาทมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่าตัวนี้แต่งเต็มจัดเต็มขนาดไหนขอบอกว่าน่าใช้งานมากนะสำหรับรุ่น มิวเอ็กซ์ แอคทีฟ ตัวเริ่มต้นนะครับราคา 1,166,000 บาทจะเป็นของสีขาวมุกแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะเป็นสีบรอนซ์เงินก็ราคาถูกกว่า 12,000 บาทราคาอยู่ที่ 1,154,000 บาทเท่านั้นเองก็เป็นเจ้าของกันได้ง่ายๆดาวไม่ถึงแสนบาทก็มีรถดีๆไปขับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวนี้แต่งเต็มจัดเต็มขนาดไหนโปรดีๆเถ้าแก่เนี๊ยะมีให้ทุกวันสนใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพจเถ้าแก่เนี๊ยะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ <laughs> กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆมาให้แล้วก็โปรดีๆมานำเสนอให้เรื่อยๆนะครับใครสนใจติดตามช่องเถ้าแก่เนี๊ยะไว้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเรื่องรถอีซูซุต้องเถ้าแก่เนี๊ยะเท่านั้นครับเราตามไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นนี้เถ้าแก่เนี๊ยะแต่งอะไรให้บ้าง ในงบเพียง 79,900 บาทบาย Isuzu mu-X Active สีขาวมุก ราคา 1,166,000 บาท รุ่นนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน กระจังหน้าด้านหน้านะ โอ้โห สวยงาม หรูหรา ดูดีสำหรับรุ่นนี้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED มาพร้อมไฟ daylight แบบ Aero Signature จะดูเป็นแบบหัวลูกศรนี่ <laughs> เป็นหัวลูกศร แล้วก็ไฟเลี้ยวนะ ส่วนด้านล่างนี่เราแต่งเพิ่ม ก็คือไฟตัดหมอก LED ไฟตัดหมอก LED นี่คือด้านหน้าของ Isuzu mu-X Active สีขาวมุก มาดูกันว่าตัวนี้เราแต่งอะไรบ้าง แล้วก็มาด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อนี่ คิ้วล้อดำเงาทั้ง4ล้อ แล้วก็เป็นยางนะ ยางก็265 60 แม็กขนาด 18 นิ้ว เป็นลาย TE ก้านยกสีดำเงา พร้อมชุดแต่งข้อเบรกสีแดง แล้วก็น็อตล้อดุมล้อก็เป็นสีดำ ยางเป็นของคินโตะ นี่คือล้อแล้วก็ซุ้มล้อที่แต่งเพิ่ม ไฟเลี้ยวด้านข้างที่สำคัญนี่เลย กระจกพับไฟฟ้าแบบรุ่นท็อป two-tone สีขาวมุก นี่สีขาวมุก แล้วก็ตัดด้วยสีดำ พร้อมไฟเลี้ยว LED ตรงนี้ นี่คือรุ่นท็อปเลยเอามาเปลี่ยน อันนี้ก็จะพับไฟฟ้านะแบบพับไฟฟ้าเลย มาพร้อมกันสาด 4 ชิ้น 4 ประตู คันนี้ติดฟิล์มอยู่ที่ 60% ด้านหน้า เป็นฟิล์มเซรามิก ด้านข้างก็ 80% บันไดข้างก็เป็นสีดำขนาดใหญ่ขึ้นลงสะดวกสบาย บันไดข้างขนาดใหญ่รับน้ำหนักได้ดีเลย เป็นสีดำนะ นี่ครับ คิ้วล้อสีดำเงา ล้อแม็กขอบ 18 พร้อมยางคินโตะ265 60 อันนี้ก็จะติดฟิล์มอยู่ที่ 60 80 60 80 อีซูซุข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไร เป็นไฟท้าย แล้วก็ไฟถอย ป้ายทะเบียนนะครับ 8941 <laughs> สัญลักษณ์ มิวเอ็กซ์ อันนี้ก็จะคือโดยรอบของรุ่น Isuzu mu-X Active นะ นี่อันนี้คือด้านบน ก็จะดูหล่อดูเท่เลยทีเดียว สำหรับ Isuzu mu-X Active ราคาอยู่ที่ 1,166,000 บาท โปรตัวนี้ก็แต่งตามนี้ก็อยู่ประมาณ 79,900 บาทนะครับ อันนี้คือด้านนอกแล้วเราไปดูด้านในกันดีกว่าด้านในมีอะไรให้ดูเยอะ มาดูด้านในนะครับด้านในก็แผงข้าง แล้วก็ที่พับกระจกนะพอเราเสริมกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็เดิน ได้ขาวที่แผงข้างเป็นหนังนะฮะ อันนี้เราติดหนังเพิ่มนะฮะเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง ที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้นี่ พวงมาลัยหุ้มหนังนะพวงมาลัยหุ้มหนังโอ้โห พอหุ้มหนังเข้าไปนี่ดู มีราคาเลยทีเดียว นะ เดินได้ขาวนะเดินได้ขาวได้เงิน หุ้มหนัง คันนี้ลูกค้าขอหุ้มหนังที่พวงมาลัยก็คือโอบกระชับดีนะผมใช้แล้วนะครับรู้สึกว่าดีขึ้น นะแผงหน้าปัด ที่สำคัญก็ติด push start เห็นไหมครับ โอ้โห push start สวยงามเลยทีเดียวมีไฟด้วย นะหน้าจอก็ขนาด7นิ้ว หน้าจอขนาด7นิ้ว พร้อมแอร์ระบบ full mode เวลาเปิดแอร์อย่าลืมเปิด AC ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะลืมเปิดก็จะ มีแต่ลมแล้วบอกว่าแอร์เสียไม่เสียนะ <laughs> ลืมเปิด AC ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตัวน้ำยาแอร์นะแล้วก็ ความแรงของลมนะที่ทางแอร์ นี่หัวเกียร์โอ้โหทรงสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียว นะฮะ นี่ ระบบการใช้งานต่างๆ ของ Isuzu mu-X Active นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะ แล้วก็นี่ ช่องเก็บของ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังนี่โอ้โหเบาะหนังเห็นไหมสวยงามเบาะหนังทุกแถวนะครับ เดินได้เงินนะสีดำเดินได้เงิน โอ้โหนะโอบกระชับ จากเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังซะ นะก็จะดูหรูเลยทีเดียว สำหรับ Isuzu mu-X Active ตัวนี้ถ้าแต่งครบแบบนี้นะครับก็อยู่ที่ 79,900 บาทนะทุกที่นั่งเลย นะฮะ เห็นไหมครับ ขอบอกว่าหรูหราขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะ แล้วก็นี่กุญแจ pushstart เห็นไหมครับ กุญแจ pushstart ก็จะมีให้ 2 ตัวเลย ก็จะเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ ตัวท็อปเลยนี่ โอ้โห ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทได้ด้วยนะ <laughs> ขอบอกสตาร์ทด้วยรีโมทได้ด้วย โอ้โห มันจะล้ำอะไรขนาดนั้น ล้ำจริงๆนี่ โดยเฉพาะพวงมาลัยหุ้มหนังนะ อบกระชับจริงๆนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu mu-X Active สีขาวมุก 1,166,000 บาท แต่งครบจบตรงนี้เลยนะ 79,900 บาท ทักเข้ามาได้นะครับ เถ้าแก่เนี๊ยะรอให้บริการอยู่ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับ โปรที่เถ้าแก่เนี๊ยะจัดให้สำหรับ mu-X Active ราคา 1,166,000 บาท สีขาวมุกคันนี้ <laughs> ขอบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยใช่ไหมขอบอกแล้วนะ <laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่าโปรดีๆเถ้าแก่เนี๊ยะมีมาให้ทุกวันนะครับ แล้วก็ซื้อรถกับเถ้าแก่เนี๊ยะมั่นใจได้ มีความสุขแน่นอนนะ รถออกไปทุกคันเนี่ยมีความสุขแน่นอน แล้วก็จัดแบบของดีๆให้เลยนะสำหรับคันนี้ก็ดาวเพียง 79,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็ใต้นี้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามได้เถ้าแก่เนี๊ยะตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ หรือจะโทรมาหรือจะไลน์มาได้หมดเถ้าแก่เนี๊ยะเข้าไปตอบให้หมดนะครับ ใครสนใจนะ อยากได้รถครอบครัว เงินดาวน์ไม่แพง แล้วก็ชุดแต่งแบบนี้นะ <laughs> ขอบอกเลยนะ อย่าพลาดเถ้าแก่เนี๊ยะอีซูซุเท่านั้น นึกถึงรถอีซูซุต้องนึกถึงเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนขอบอกสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเถ้าแก่เนี๊ยะนะครับ เรามีคลิปดีๆโปรดีๆมาให้ทุกวันนะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เลยนะ กดติดตามไว้เลย <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้เถ้าแก่เนี๊ยะขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเถ้าแก่เนี๊ยะจะมีโปรดีๆอะไรมาให้อีกส่วนนี้สวัสดีครับ